ສະບາຍດີ ຕອນນີ້ກໍຢູ່ນຳຊ່ອງ Kula Channel ມື້ນີ້ກໍຈະມາລ້າງອຸງປານະຮະ ນີ້ປາສິງຫາເບິ່ງດູ ບໍ່ໄດ້ລ້າງມາເປັນປີ ກ່ອນອື່ນເຮົາຈະມາຕັກເອົາມັນອອກກ່ອນ ເບິ່ງແມ່ລູກມັນເນາະພີ່ ເບິ່ງແມ່ นิ่ງໆເດ້ ມືມັນนิ่งๆเด้ มาแล้ว แตกสอง แตกหนึ่ง แตกหนึ่ง อ้าวเสีย เออ นี่ลูกมันเบิ่งแม่ นี่ฮะ คมน้อย มา สองตัว เราต้องไปถ่าย เออ มา เบิ่งมันเก็บถ่ายหม้อๆน้ำ เราตักตาม โอ้โห ตอนนี้มีการหลบหลีก ป้าโคตรเก่งเลยตัวนี้นะ มา เก่งส่ำใดก็แพ้ข้อยอยู่ดี แปด
ก็ไม่ค่อย
สูบมีหน้าที่ไปเก็บมังนาวแล้ว ปูอันนี้เกิดมาเออนี่ สิงหะ อันนี้เกิดมา อันนี้หาเกิดเออมีเราสามตัวเกิดมาตะกี้ น้ำเริ่มขุ่น ตอนนี้เราจะดูดน้ำออกก่อน ตักปลาน้อยปลาน้อยออกหมดแล้วดูดน้ำออก หมดแหละปลาน้อยเบิ่งดีๆเลย หมดแหละ ยังอีก แม่มันไปกันเลยหมดวะ บ่บ่แม่นแม่มัน แม่ตัวปลาน้อย มาดูดน้ำออกก่อนครับสิงหาดูด ตัวนี้ให้เด็กดูดน้ำออกก่อน อืม ไว้ จะได้กินน้ำ วิลล่า โอ้ มันปจิยากอันเดียววะบ้านี่เออไฮโซแท้ว่ะ
อยู่ไหม
ปะ ปะแล้วแม่ ไอ้จะได้กินน้ำกันเด้อ มึงเก็บเบิ้งเลย ย่านตัวปลามันจะหลุดออกมาทางนี้
มึงก็เอานั่นมาแม่
เริ่มจะมึนน้ำมันแล้วนะ น้ำขึ้นโพด โอ้ สุดยอดเลย ปลาน้อยมันจมอยู่ลุ่มพุ่นบักหลาย โคตรแห่เลย เราจะตักเอาตัวใหญ่ลงเนาะ ไล่มันก่อน ติ๋ว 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 โอ้ โอ้ น้ำบ่พอ น้ำบ่พอ เสียตักน้ำน้อยโพด มันจะตายละ ตัวนี้ มันจะตายหรอกเก็บ ถ้าตัวใดมันลูกใหญ่แม่ ตายตลอดบ่เคยเกิดลูกจักเทื่อ ตัวน้อยนี่ มีแต่ตัวน้อยนี่เกิดลูกบ่อะไร เออ มันหมดจะเกิดลูกแล้วตัวนี้นะ ปลาอันเดอปลาทอง ปลาทองอีซิเดอร์แดงบ่แดง ไป เดี๋ยวไปเอาอีกอย่างแรก พวกมันเริ่มจะแห่ คือเป็นของไทยเมื่อวาน จะเอ๋ ยี่ฮู้ฮู้ ว้า โหนน้ำพุ่น มาตรงนี้ ตอนนี้กำลังสอดส่องหานะ ได้ไล่บอมงนาวนะ ยังไล่อยู่นะป่า มีสิบปลายโตหุ่นตัวน้อย
เยอะมาจาก
อันนี้มีแต่เก้าตัว มีสิบหกตัวทั้งหมด แล้วก็บวกนำตัวเกินมาอีก
หมดแล้วเนาะตัวเนี้ยเนาะ
หมดแล้วตัวนี้มีแต่สามตัวไก่นั้นตายหมด
หมดแล้ว
ยังตัวน้อยตัวน้อยกูยังตักบ่ได้อีก สิงหะนี่ตกกันมากแท้ๆเลยนี่น่ะนี่ โคตรไหวเลย เออเออเออ เออมันกำลังเกิดลูกจุ่มลงเลยไหม นี่โคตรน้อยเลยอันนี้มันมันหาเกิดมาแล้ว เขาต้องเบิ่งดีๆเลยอย่าล้าง มันตายแล้วนี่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  นี่ นี่
ตัวนี้น้อยมันนะ
ตัวน้อยเลยพุ่นพุ่น
อืม
นี่มันจะลอยเข้าหน้าพุ่นแล้วนี่
เปิด
มันเข้าหน้าพุ่นแล้วอีกตัวหนึ่ง
มันเยอะมือคนเดียวนะ
พวกเจ้าจับข้ามาทำไมพวกมนุษย์ พวกข้ากำลังจะล้างอุงไม้ให้พวกเจ้าไง โอเคขอบคุณมาก พวกเราจะอยู่ที่นี่รอ
อีกอ่ะ
<laughs> ไม่งงเลย เบิ่งตัวนี้น้อยนี่เกิดแม่แพ้ลูกหมด
โอ้
ยังอีตัวใหญ่ยังไม่เคยเกิด อันนี้ก็โตมาเลยที่เข้ามาไว้มันจะเต้นเอา เป็นไงตัวน้อยโอ้ย น่ารักมาก งูว่าป่าเขาอย่างไรเรืออย่างน้อย อย่างจากตัวบูเขาไปนะ เราจะมาพัดอุ้งก่อน ก่อนอื่นมาทำความสะอาด นี่ บ้านที่โคตรซ่าเลย เก็บบดจะเวท นางลงไหมน่ะ ในลงนี่อาบอาบนี่ มันงง จิตไป ตอนนี้เราก็ล้างสะอาดแล้วเบิ่งสะอาดเลยจ้า เดี๋ยวเราจะปล่อยน้ำให้มันเต็มก่อนเราจะปล่อยน้องปลาอันที่สุดนะคะของเราลงไปนะฮะ ไปเบิ่งตอนที่มันเต็มเลย
อุ้ยตอนนี้ลืมเปิดไมค์ก็คือตอนนี้เรากำลังจะเอาน้องปลาของเราปล่อยลงไปเลยจ้า ไปเลย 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 ไปไปไป น้องปลาของเราบ่บ่อยากออกเนาะมันบอกว่าจะอยู่ในอันสามเนี่ย ไปแล้ว ไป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 เย้ตอนนี้ก็ไปหมดแล้วจ้า บ่แม่ดีเจแถวว่า ว้าว น้ำของเราสะอาดมากเลย เย่เย่เย่ขอบคุณนะ พวกมนุษย์ <laughs> ได้ก็เป็นเวลาที่เราต้องเอาหัวอาหารหว่านให้น้องปลาเราก่อน ไปเลยไปเลย ลงไป อุ้ยบ่ได้แต่งแป๊บหนึ่ง ไปไป เย้อืมงอมงอมงอมอู้แซ่บแซ่บแซ่บงอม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 ขอบใจเด้อเอ้ยกุลา ไปก่อนไปก่อน พวกเราเขาตัวไปกินก่อน
วิวยามแลง
คลิปต่อไปบ่แม่นคลิปขึ้นผาก็แม่นคลิปไปขุดจีนายนี่แหละ ฝากติดตามด้วยเด้อ กดไลค์กดแชร์เด้อเป็นกำลังใจให้ช่องเฮาเด้อ บ๊ายบาย.